เอ้า แม่นหยังคือฮ้ายลูกฮ้ายเต้าอีกแล้ว
มันบ่มีจักเม็ดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่นหยังคือฮ้ายลูกฮ้ายเต้าอีกแล้วเด้อ มันหยังจ่มอีหยังอยู่
นี่ล่ะอยากฮ้าย
โอ้ย ว่าแต่เห็นหน้าฮ้ายอย่างเดียวแม่ ตายแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
ถืกเทศนาเราก่อน
แน่ ไปไสบาดนี้
มาเล่นรถ
ว้าย ไปเล่นรถ ปานเด็กน้อยสิไปเล่นรถบาดเนี่ย
เอ้า ก็สิมาเล่นรถ
เตี้ย
เอาสายชาติกูก็บ้านกูม่วนเข้ามานำอันนี้อยู่
มาฮอดแต่เหิงเด้อเนี่ย
มันบ่มีฮอด เอา
มาฮอดแต่เว็นปานใด อีหยังล่ะ ซองหาหยังบัดนี้
ถุงหมากมันก็บ่เอามาให้
โอ้ นั่นเด้ ถุงหมากตัวนั้น
แม่น ถุงกระติบข้าว
เออ ถุงกระติบข้าว
โอ้ย
กินข้าวแลงไปนี่
ร้องเพลงเด้เนาะ
ร้องเพลงเอาเนี่ย
ร้องเพลงหยัง ร้องเพลงบ่เป็น <laughs> เอา ว่าคำ
ร้องให้นะ
เจ้าคือบ่เอาเพลงอัน เออ เจ้าร้องอันเลี้ยงควายอันหญ้าคาเอ้ย เป็นหยังจังฮกกันแหม
เออ เอาจังหน่อยดู
ฮกกันแล้วควายบ่กินกู ควาย ควาย เป็นหยังบ่กิน เออ บ่กินแล้วเจ้าของบ่ปล่อย เจ้าของเอ้ย เป็นหยังบ่ปล่อย บ่ปล่อยแล้วหม้อข้าวบ่สุก หม้อข้าวเอ้ย เป็นหยังบ่สุกนั่นแหม
เพลงบ่
บ่สุกแล้วฝนตกห้ำกู ฝนได้ฝนเป็นหยังจังตกตกนั่นแล้วเขียดฮ้องหากูเขียดได้เขียดเป็นหยังจังฮ้อง
เออ โอ้ เออ
ฮ้องกันแล้วงูไล่กินกู งูไอ้งูเป็นหยังจังไล่ ไล่นั่นแหละของกินแต่เก่า
เออ
ร้องดู
เพลงบ่
นี่ก็เว้าหัวความผู้เดียว บ่แม่นความนิทาน เว้าซื่อๆ
ติ
บ่แม่น
ว่าเป็นเพลงอีหยัง คือมันคือจังแนวกล่อมเด็กน้อยนอนแท้
เอากะแนวกล่อมเด็กน้อยเนาะ
โอ้ กล่อมลูกนอนสมัยตะกี้
เออ กล่อมลูกนอนสมัยตั้งแต่กี้
เป็นเพลงกล่อมลูกว่าซั่นซะ โอ้
เขียดเป็นหยังจังฮ้อง ฮ้องกันแล้วงูไล่กินกู งูไอ้งูเป็นหยังจังไล่ ไล่ต่อของกินแต่เก่า
เออ เอ๊ะ
เออ นี่บัดนี้ ว่าที่นี่ก็ เอ๊ะ นอน งูสิกัดเนาะ
เออ โอ้ยเนาะ คักหลาย เออ เอา กินข้าวแลงแล้วบ่ถาม
นอนตัวหั่น
ฮะ บ่ทันกินติ
อันบ่ละ
แน่
สิมากินนำเจ้านี่ล่ะ
โอ้ พอดี พอดีสนะ ว่าสิไปซื้อซี้นมาจุอยู่นี่
ว้าย
พอดีเพิ่นนั่น เพิ่นให้เงินไปซื้อซี้น
ไผ
อันเอฟซีนี่ล่ะ พี่อัน พี่บี เออ เพิ่นให้เงินไปซื้อซี้น 500 พุ่นน่ะ เออ ว่าสิไปออกไปซื้อซี้นอยู่จักหน่อยนี่
หนังท้องแท้วะ
อันกินดิบบ่ คันบ่กินสิลวกให้
เอ้า กินได้เบิดดิบก็กินได้
บ่
สุกก็กินได้ อีหยังกินมาก่อนก็บ่เคยได้ลวกจักเทื่อ
โอเค โอเค แต่บัดนี้ให้ถามแน่บัดนี้
ถามหยัง
มื้อนี้วันศีลบ่
เออ วันศีล
<laughs> มันสิมีบ่ซี้นบัดนี้ มันสิมีซี้นบ่บัดนี้
โอ้ย มันก็
นั่นแล้ว
สิมีซี้น
นั่นแล้ว
เขาเอาไว้เขาขายบ่เบิด
ตายแล้วเด้บัดนี้
มันไปเอาโทรศัพท์มัน โทรศัพท์มัน
เฮ็ดจังได๋ คันบ่มีซี้นสิบ่ได้ไปซื้อมื้ออื่นติ
เอ้ย ก็สิมื้ออื่นก็จังไป
เนาะ มื้ออื่นจังกินเนาะแม่เนาะ ซั่นเนาะ
วันศีลคันมีก็สิมี
มันสิเป็นซี้นแหล่ๆ นะแม่
ย่าง
โอ้ย
ค้างคืนไว้
บ่ บ่ได้ บ่ได้แนวนั้น มันบ่สด เอาสิเป็นมื้ออื่นเนาะแม่เนาะ
บ่ขาดอก
เออ แข้วดีปานใด แข้วใส่เบิ่งแข้วดู
เออ นี่ล่ะแข้ว
กินได้อยู่บ่
มันก็เฒ่าแล้วเอาก็ค่อยใหญ่ๆ
ยำได้บ่
กินน่ะตัว
โอ้ย ได้ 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 โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นลูกสิซื้อมาสู่กินกัน มื้อนี้คือบ่ได้ซื้อดอก
ตั้งแต่หมากตะพูก็ยังกินได้กินได้เบิดนั่นล่ะ
แม่น แกงคูนยังกินได้เนาะ
เออ
เอาสิ มื้ออื่นมาจักโมง
ห้วย มันก็สิบ่พาเข้าค่ำอยู่บ่
เออ เดี๋ยวมื้ออื่นลูกสิซื้อมาไว้ถ่า
เออ
เนาะ ตุ้มโฮมกันกินข้าวมื้ออื่น เอาเป็น
ลวกก็ดี
ลวก ลวก ผมมีหม้อกระทะไฟฟ้าอยู่ บ่ต้องห่วง ลวกได้เลย สบายเลย เนาะ
คือกันแม่
โอเค มื้อนี้เฮาก็กินตามอัธยาศัยไปก่อน
แม่น
เนาะแม่เนาะ
ตามมีตามเกิดนะ เฮ็ดจังไดล่ะ
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นสิหาเลี้ยงลูกน้องได้ เพิ่นก็ขวดเคลียร์คือกันล่ะ
<laughs> แม่นเครียดอีหยัง แม่นฮ้ายอีหยังก็ว่าหั่น ฮ้ายลูกฮ้ายเต้านั่น เอา
เครียดตัวมันเอาสายชาร์จโทรศัพท์ อันเอาม้วนใส่กันกับอันนี้มาแล้ว จักมันออกจะแนวเมือง เจ้าสิได้มาหยัง เจ้าเอาไว้พุ้น มันก็เลยว่าจั่งซี้ มันสิเถียงไปหลายก็เลยเซาเว้ากับมัน
<laughs> ซั่นดอกหว่า
เออ ซั่นดอกหว่า
เอา
สิว่าให้ลูก
มีลูกผู้เดียวก็เบิ่งแยงเอาตัวแม่
แม่น
เสียดังสินอนบ่บัดนี่
บ่แม่น สิเอาหวิงมาไว้ คันเอาไปมันสานดุ
นั่น สานดุก็ได้เงินได้คำแม่ สานลูกปังเนี่ยนี่
เอาก็สานอยู่หั่น ก็ลงให้ขายให้แน่ เจ็ดด่างนั่น
ได้จักด่างแล้วก็
ได้เจ็ด
เดี๋ยว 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 มามีมัน
อันบ่ทันนี่ อันใส่กรอบนั่นสองอัน เออ อันนั้นใส่กรอบมาแล้วก็มัดสอง
เออ เออ
โลด
เออ
เขาบอกว่าคือสอนความ
แม่
สอนไว้
สอนฮวกหรือสอนขวัญนี่
ปั๊บมันตัว
สอน
อันตัวไล่ก็ เออ เออ โจกเอาไว้ เออ แข้ง
เออ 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 อันนี้คือสอนฮวก
เออ
สอนขวัญเนี่ยบัดนี้
กุ้ง
สอนขวัญแนวใดสอน
สอนขวัญแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะ เข้าไปบ่ บ่ได้เข้า ออก อันสอนปั๊บ เออ เข้าแล้วว่า โอ้ย มาแล้วลูกกู
เออ อีหยังนั่น
ขวัญ เออ
อีหยังนั่น
เอาคนเก่ง
นั่นแม่ นั่นแม่อยู่ถุงน่ะ
ปลาส้มเกี่ยวไปให้ก็เจย
โอ้ เออ เออ เอา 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 เอา
เดี๋ยวไปซื้อมา มา
บ่มีผู้ใดซื้อให้แม่ยายบัวแน่บ่ แม่ยายบัวก็อยากกินอยู่เด้
บ่มีผู้ซื้อให้เลย สิบ่ได้กินหยัง ได้ข้าวกับแจ่วสิพ่วนท้องตายอยู่
แน่ โอ้ย
เนาะ แจ่วมาตั้งแต่เฮียน
เอาอีกแล้วบาดนี้
จ้ำแจ่ว ม่วยกะติบข้าวบ่แม่น
เออ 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 นำมา
นี่เด้
นำหาติบข้าวแล้ว
อยู่แต่ว่าแจ่วบ่ได้เอามา
โอ้
นี่เด้ อัน
เออ เออ เออ
อันอีหยังอะ ตับไก่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก้นไก่สองอันนี่
โอ้
นี่ล่ะกิน
ครับ ครับ
แกง
โอ้ย บ่มีผู้ใดซื้อปลาส้มให้แม่ยายบัวแน่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย
จัก ดอกบ่มีผู้มาซื้อให้กินแน่นอน กินข้าวจ้ำแจ่ว
ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็อยากอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
แม่อยากตัว
เออ เอาไปสั่น เฮาไป
กินก็กินเบิด
เออ เอาเถอะพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิซื้อให้อยู่ว่าจัก
เออ ไปนั่งเบิ่งตั้งแต่ตะเวนบ่ายพุ้น
บ่ เออ เอา เอา เอาเถอะมีคนซื้อให้ เดี๋ยวสิเอามาให้ดอก
ไหนก็ฮอกก็ขี่รถเข้ามาคือแม่นเอาโทรศัพท์
จ้า
แล้วคือหมอเอาโทรศัพท์หมอไปชาร์จ หมอซีเรียส เว้านำก็บ่ได้
เออ เอา บ่เป็นหยังดอก ลูกเต้าผู้เดียวเบิ่งแยงเอา ได้ติบข้าวน้อยไปแล้ว
อย่าเว้าดูหลายแม่ เพราะว่าห้วย
เออ
มันคนปากดีเนาะ กูก็ให้เว้าตัว
เอา เอา เออ เอาว่ากันไป
มึงอย่ามาเถียงกู ข้อสองเทื่อ กูสูนนี่ กูสิย่างกลับกาฬสินธุ์ ย่างไปแน่กัน
เออ เอา จ่มไปเลย บ่ แห้งเบิดแล้วล่ะ เอา มาฮอดแล้วบัดนี้ โอ้ย หอมอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ แม่นหยังอยู่ทางนี้แตกสวดๆ อยู่
หอมหยัง
หอมหยังอ่ะ
โอ้ย ก็สิบ่แม่นข้าวดังหอม
เออ บาดนี้ข้าวดังหอม
ข้าวดังตัวขนมหอมมีหยังกินหาโลด
เอา พี่น้องครับ คลิปนี้กะเข้ามากะมาเห็นแม่ยายบัวก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง จะกินปลาส้มบ่มีผู้ใดซื้อให้กินบ่ลาวว่า เออ ซื้อให้ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิป <laughs> เอา สิได้เตรียมซ้อมร้องซ้อมลำพี่น้องครับ บัดนี้นะครับ อยู่สำนักงานนะครับ ทางพี่กะแม่ยายพวงลาวยังอบบ่ทันแล้วอยู่บ่ อบโอ่งลาวนี่ ปาด เอาขึ้นมาอีกล่ะ เบิดเลยแม่นบ่ยายบัดนี้ ปาด เอา มันๆ มันๆ ปังๆ ปังๆ อบโอ่ง อบโอ่ง ขายดิบขายดี มันๆ ปังๆ
ขายดิบจังได๋ เฮ็ดสุกเหรอ
สุกแล้วติ เอา ดิบบ่ขายติอยู่ โอ้ ขายแต่สุก โอ้ยเนาะ โอ้ ดิบบ่ขายเลย เออ ขายสุกขายดีซั่นน่ะ คันว่าขาย
ดีจังได๋บ่ได้ขายเนาะ
เอาติ บ่ขม โอ้ย ขายดิบขายมัน
เออ
เออ ขายสุก
ขายสุกขายมัน
เอาซั่นนะ มันถืกใจหมู่เจ้าซะซั่นน่ะ ป๊าด เอเหล่เลยทางพุ้น เอา แม่ยายหอยเจ้าเฮ็ดเบิดมื้อเบิดค่ำมื้อนี้ มือเป็นระวิงเลย มันๆ มันๆ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาที่สนับสนุนนำเด้อนะครับ นะ ซอยกันไปเบิ่งแยงกันไปสละทีมงานเฮานะครับ พอมีรายได้จัวจุนนะครับ ลูกๆ ทีมงานก็กำลังเข้ามาเยอะตอนนี้นะครับ มาร่วมพ่นกันถ้าซ้อมแดนเซอร์ ซ้อมร้องซ้อมลำนะครับ หมอลำกะซ้อมลำ แดนเซอร์กะซ้อมเต้นนะครับเนาะ เอา ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว แน่ ลูกสาวข่อยก็มาแล้ว อีตดก็มาแล้ว อีตดอ่ะ <laughs> แม่นหยังเนาะบัดนี้ เฮ็ดคูรูอยู่บัดนี้ เออ กินข้าวแล้วบ่เนี่ย เออ มันฮ้างอยู่หน้า ฮ้างอยู่หน้า บ่ทันได้แต่ง เออ เอา เอา ตดเอา พุ้น อยู่เทิงฮ้านพุ้น กำลังถ่ายคลิปกันก็มีพุ้น ทางพุ้น อ้าว ลูกพี่ออกกับผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ แสงไฟคือแย่ตาคักแต่ทางนี้ อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบัดคำเอาซ้ำนี้ครับ เห็นแม่ยายบัวด่าบ่จ่งแล้วนะครับ มานี่ นั่นดิ มาแพมแพมมาอีกแล้ว อ่ะ โอเค